ก็อย่างที่เห็นว่าไม่ใช่งานง่ายๆเวลามาเยือนทีมที่ต่างดิวิชั่นกว่าเขามีความมุ่งมั่นมากกว่าใช่ไหม
ก็เป็นเกมที่เหนื่อยครับเป็นเกมที่เหนื่อยเกมหนึ่งเลย
เออ
เพราะเขาก็สู้สู้มาเหมือนกันเตรียมเกมรับมาดีเหมือนกันครับ
ครับดูความฟิตของเขาก็ทำให้เราเล่นยากขึ้น
ใช่ครับ
เออ
และสภาพสนามไม่ค่อยดีด้วยเราต่อเข้าไปทำยากเหมือนกันครับ
นะ ครับแต่วันนี้ก็ยังดีที่มีการ rotation เกิดขึ้นจะได้เห็นว่าหลายๆคนก็พิสูจน์ตัวเอง
ใช่ครับก็มีการ rotation แล้วทีม
อืม
ผู้เล่นตัวหลักๆก็จะได้สดไปไปเจอทีมใหญ่ๆได้ครับ
ครับนิวก็เกือบนะเกือบมีโยกหลบสองสามจังหวะเกือบได้ยิง
ใช่ ครับ
นะพอใจฟอร์มตัวเองไหม
ครับ ก็ยังไม่พอใจมากครับสภาพความฟิตยังแบบไม่เต็มร้อยครับ
อืม ครับ
ครับ
ก็ต้องค่อยๆหาเกมแล้วประคองประคองไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ครับฝากอะไรถึงข้างหลังวันนี้ถึงแม้จะน้อยแต่ว่ามาด้วยใจ
ก็ขอบคุณแฟนคลับเมืองทองที่ตามมาเชียร์ถึงว่าไกลก็ตามมาครับเป็นกำลังใจให้พวกเราวิ่งเอาชัยชนะวันนี้ได้ครับ
ครับ นะ ครับได้ยินเสียงเชียร์ไหม
ได้ยินครับ
อ่ารูปเกมครับพี่การวันนี้เป็นไงบ้างครับโอเคพอใจผลชนะแน่นอนแต่รูปเกมล่ะฮะ
ก็จากรูปเกมก็ก็อย่างที่เห็นนะครับวันนี้เราเปลี่ยนตัวสำรองลงไปเยอะ
ครับ
นะครับก็อาจจะมีหลายจังหวะที่อาจจะคิดว่าเราจะดูติดขัดติดขัดหน่อยก็เป็นธรรมดาสำหรับนักเตะสำรองที่ไม่ได้ร่วมเล่นด้วยกันนาน แล้วก็ไม่ได้เจอเกมแข่งขันมานานนะครับสำหรับนักบอลเกมการแข่งขันเนี่ยสำคัญมาก
อืม
ซึ่ง นี่ก็เป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งว่านักเตะเราถึงแม้จะอาจจะไม่เข้าใจแต่ด้วยประสบการณ์และความสามารถของตัวสำรองเราเนี่ยสามารถที่จะสามารถดันให้ผ่านพ้นไปได้นะครับก็เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกครับพอเราไม่ได้ลงเกมนานไม่ได้เล่นเกมนานเนี่ยทำให้เฮ้ยการขยับเขยื้อนการเข้าหาช่องมันก็มีปัญหานิดหน่อยแต่ถามว่าแต่ถามว่าเล่นได้แค่นี้ถือว่าโอเคไหมผมถือว่าโอเคแล้วก็พอใจครับ
อืม ครับอย่างกรณีของภาณุพงษ์วงศาเราพักเขาหลังจากเขาล้ามาก็วันนี้ก็จะเห็นนะฮะว่าเขาทำประตูได้หลังจากที่ทำได้ก่อนหน้านี้ประมาณ สองสาม ปีฮะ
อืม
ถึงกลับมาทำประตู
ก็ก็อย่างที่ใหม่ใหม่นอกจากล้าแล้วยังมีอาการเจ็บหลังด้วยนะครับใช่ไหมครับแล้วคราวนี้เพิ่งหายเจ็บกลับมาอันนี้ก็ถือเป็นแมตช์เรียกฟิตเนสแมตช์หนึ่งแล้วก็สามารถทำผลงานได้ดีจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นลูกโด่งหรือการ
อา ครับ อืม
set piece อะไรเนี่ยใหม่มีส่วนร่วมทุกลูกนะครับรวมถึงการป้องกันประตูวันนี้ก็ป้องกันประตูลูก จังหวะสุดท้ายของทางนู้นได้หลายลูกนะครับแล้วก็รวมถึงธนิตินนท์ศรีชัยด้วยวันนี้พิสูจน์ได้เห็นว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกองหลังชั้นดีอีกคนหนึ่งครับที่เราจะปฏิเสธไม่ได้ก็วันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าได้ตัดลูกได้ทำอะไรหลายลูกเหมือนกัน
ครับ ครับอาการของจักรพันธ์เป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้นะครับเบื้องต้นนี่คือเจ็บขาหนีบโคนขาฝั่งซ้าย
อืม
นะครับแต่ถ้าเท่าที่เช็คเบื้องต้นเนี่ยหมอเช็คว่าน่าจะเป็นที่กล้ามเนื้อไม่ถึงขั้นที่เป็นเอ็นแต่ต้องรอเช็คอาการพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาลกรุงเทพก็ตอนนี้ก็คือรอเช็คอาการโดยโดยรวมอีกทีถ้าถ้าโชคดีถ้าไม่เป็นที่เอ็นก็ถ้าเป็นที่กล้ามเนื้อก็ เชื่อว่าจะกลับมาได้ในเร็ววันนี้ครับ
ครับก็มีเวลาฟื้นฟูร่างกายสอง สองสามวันนะฮะก่อนเจอ ที โอ ที คาดหวังสามคะแนนในเกมที่ที่ ที โอ ที Stadium ฮะ
แน่นอนครับแน่นอนก็ก็แมตช์นี้เราก็ตั้งใจเป็นอีกแมตช์หนึ่งเพราะ ที โอ ที อย่างที่บอก
ครับ
นะครับว่าเคยเรายังไม่เคยชนะงานยากเจอทีไรก็งานยากทุกทีก็
งานยาก เออ
มีแมตช์ล่าสุดเนี่ยครับก็โค้ชก็ไม่ประมาทนะครับก็ได้ส่งทีมงานไปกับใหม่สันติชัยเผือกนะครับแล้วก็โค้ชสลาวิซ่าโจคาโนวิชก็ไปดูไปดูที่เกมการแข่งขันถึงขอบสนามเลยซึ่งก็ได้ข้อมูลมาเต็มๆนะครับก็คิดว่าก็ได้มาวางแผนถึงแมตช์ต่อไปแล้วคิดว่า
ครับ อืม
น่าจะได้สามแต้ม
Uh, even we we win with just one goal, but our our team play better than the last match, and the game is better. How you feel about today games?
It's typical uh, Toyota <laughs> League uh, Cup uh, game we play against uh, uh, less category team. Uh, they defend very, very well. We don't uh, find uh, score uh, easy score the goal. After we have we have many many chance, but score uh, one goal. This is chance for use some players who don't uh, play many, who, who don't uh, was have many minutes play Uh, before, and uh, and that's it. Uh, one game less, we pass uh, next round, and uh, I expect we're gonna, like always, try to be better and try improving.
ครับก็เอ่อเป็นเกมเล่นไอ้โตโยต้าลีกครับนะครับเป็นเล่นกับทีมที่อยู่ระดับต่ำกว่านะครับระดับชั้นสองเนี่ยก็แน่นอนทีมเขาต้องมารับรับแน่นนะครับทำให้โอกาสอาจจะน้อยลงแต่ว่าพอยิงประตูได้ก็มีก็สร้างโอกาสได้มากขึ้นครับก็เป็นโอกาสอันดีของนักเตะที่ไม่ค่อยได้ลงสนามที่ได้ลงมาโชว์ฟอร์มวันนี้ครับก็ถือว่าตามเป้าหมายคือเข้ารอบนะครับแล้วก็จะพยายามทำให้ทีมดีขึ้นนะครับพัฒนาทีมให้ให้ดีขึ้นกว่านี้ครับในรอบๆต่อๆไป
เกมกับ ที โอ ที วันเสาร์เนี่ยเขามองยังไงกับเกมนี้ฮะเพราะว่าเราไม่ค่อยชนะ ที โอ ที เท่าไหร่
Uh, we play against T O T uh, next match. How you look about this game? Because T O T is the is some team that we don't usually win a lot recently.
<laughs> Don't usually win a lot. Uh, okay, I, I we have opportunity. I was be in the in the stadium last game where T O T play against uh, Ratchaburi,
Like, yeah, United, Bangkok United, yes.
against Bangkok United, and they play they play a good uh, good game. It's it's uh, it's dangerous team. We last season uh, play many times against uh, against T O T and win uh, only one, one time. It's a new game for for us. Uh, they started this season very well, but Muangthong, like always, uh, gonna try win the, the game, and I believe my team, we have uh, capacity and we are enough uh, strong for, uh, for do everything and for uh, win three points in, in Saturday.
ครับก็นัดที่ผ่านมาของ ที โอ ที ที่พบกับ Bangkok United เนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสไปสเกาต์เกมด้วยนะครับก็ดูแล้วทีม ที โอ ที เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับ ปีนี้ก็มาดีด้วยนะครับ แล้วก็เล่นเล่นได้ดีนะที่ผ่านมานะครับ แน่นอนเป็นเกมยากครับ เพราะว่าปีที่แล้วเจอกันบ่อยชนะแค่นัดเดียวนะครับ แต่ว่าเป้าหมายของเมืองทองเหมือนเดิมก็คือต้องเอาชนะได้ในทุกๆนัดที่ลงเล่นนะครับ ก็จะพยายามเอาชนะให้ได้ครับ ตามเป้าหมายของทีม